พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระนามพระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ามาหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทและหม่อมสังวานมาหิดลว่าพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าภุมิพล์อดุลเดชมีความหมายยิ่งใหญ่ถึงพลังแผ่นดิน เป็นอำนาจที่หาใดปริบไม่ได้นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดํารงพระฐานพระประมุขของประเทศไทยปัญหามากมายของบ้านเมืองทําให้ต้องทรงงานหนัก เรากับไม่มีที่สิ้นสุดแม้ถึงวันนี้วันที่กำลังจะมีพระชนมายุ80พรรษาก็ตามทำแห่งพระราชายังคงดำรงมั่นเช่น60ปีที่ผ่านมาสำหรับร,รัศดรในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และภายหลังการสูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งเมื่อสี่ปีก่อนพระราชพิธีครั้งนี้คือขวัญและความหวังครั้งใหม่ของคนไทยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว,หวเสด็จพระราชดำเนินสู่มณฑบพระกรยาสนาน ประทับเหนืออุทุมพรราชอาณาจเจ้าพนักงานไขศาสตาราโปรยน้ำมุรธาพิเศษอันเจือด้วยน้ำจากปัญจมหานทีในมัธยมประเทศและน้ำศีระในราชอาณาจักรไทยตามราชประเพณีแต่โบราณการ สายน้ำศักดิ์สิทธิ์ชวนให้รำลึกถึงวันเวลาเมื่อยังทรงพระเยาว์ด้วยเรื่องราวของน้ำคือหนึ่งในสิ่งที่ทรงสนพระราชาฤไยัยและโปรดปรานสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหมลวงวชิรยานวงศ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์จากพระครอบพระกริง่งกับพระครอบยันตระนพคุณ ศาสนาพิธีแห่งโบราณราชประเพณีดูผิวเผินเช่งางห่างไกลวิชาวิทยาศาสตร์ขแขนงวิศวกรรมศาสตร์ที่ทรงศรึกษาจากมหาวิทยาลัยโลซานแต่ครั้งยังทรงเป็นพระอนุชาธิราชเขียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทรมหิดลผู้ทรงภาคเพียในศาสตร์แห่งกายเป็นกษัตริยาธิราชยามนั้นทรงเครื่องบรมขัติยราชภูสิตาพร เสด็จพระราชดำเนินออกพระที่นั่งไพศาลทักษิณสถิตเหนือพระแท่นอัถทิตนับจากนี้ชีวิตในพระฐานะสมเด็จพระอนุชาธิราชต้องก้าวสู่เส้นทางที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนแม้ม่เคยสรงตรีมพระองค์ในพระฐานะพระมาหากษัตริย์แต่ทำแห่งพระอัจริยภาพ อันสมเด็จพระราชชนนีทรงสั่งสอนอบรมพระโอรสและพระธิดามาโดยสม่ำเสมเอสั่งสมเป็นบุญคุณยิ่งใหญ่แก่แผ่นดินทรงรับน้ำอภิเษกอันเชิญให้ทรงแผ่พระราชอาณาปกครองประชาชนในทิศทั้งแปดกรามในพิธีถวายน้ำเทพมนต์ด้วยพระมหาสัง จากวิชาวิทยาศาสตร์ที่เคยโปรดศึกษาพระราชภาระแห่งพระราชาทําให้ต้องทรงหันมาสู่สาสตร์ทางสังคมวิทยาและการปกครองทรงเชี่ยวชาญทั้งภาษาไทยทรงแตกฉานในภาษาต่างประเทศและาศาสตร์ทั้งปวงนี้ทรงแปลเป็นมหากรุณาธิคุณปกแผ่ทั่วขอบคันธสีมาและไพศาลส,สู่สากลประเทศในเวลาต่อมา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพัทรบิดภายใต้พระนพพระปะดบมหาสเสวตฉัตรทรงรับพระสุพันณบัตรจาาึกพระบรมนามาพิไทยว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตตลาธิเบศร,รามาธิบดีจักกรีนฤบดินสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระราชาผู้ทรงสั่งสมความสมถะความมีเหตุผลทศพิษราชธรรมและความเป็นผู้สูงจากสมเด็จพระราชนนีมาแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงรับเครื่องเบญจราชกกุฏภัณฑ์เครื่องขัติยราชวราภรณ์เครื่องขัติยราชูปโภคและพระแสงราชสัตราวุธรับพระราชภาระแห่งประมุขของแผ่นดินสยาม บรมกษัตริย์พระองค์ที่9แห่งพระบระมราชจัก,กรีวงศ์ยามนั้นประเทศที่ยังยากจนมีพื้นดินถูกทำลายมีสายน้ำที่ขาดหายมีโรคภัยคุกคามมีราษฎรยากไร้มีมากมายปัญหาที่ราชการยังไปไม่ถึงหัวใจแร้นแค้นหลายล้านดวงพุ่งตรงสู่ความหวัง แห่งพระราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์และครั้งนั้นในท่ามกลางมหาสมาคมทรงเปล่งพระธรรมมิกราชวาจาเป็นพระปฐมบรมราชองค์การว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม